เหมือนเดิมเรามีแขกรับเชิญ
อืม
ต้องบอกก่อนเลยว่านี่คือเทปที่ทำให้ผมรู้สึกว่า เหมือนหมาชิวาวามากเลย
<laughs> อ๋อ น่ารัก
เออโอ้โหแคระแกรนนี่แหละฮะ อ่าให้แขกรับเชิญแนะนำตัวหน่อยฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออ๋อมนะคะ นางสาวนงพรพรหมรัตน์ค่ะ
อ่า
อ่า
น้องอ๋อมนะครับผม นี่แน่นอนว่าเขาใส่เสื้อ บีจี มาขนาดนี้
ท่าเรือ
<laughs> เอาเชียร์ท่าเรือ
<laughs>
ก็เป็นแฟนโค้ชอู๊ด
ใส่เป็นกิมมิคเฉยๆใส่ให้ถามว่าเชียร์ทีมอะไร
เพื่ออะไร ให้เขาแนะนำตัวแบบว่า
<laughs>
เออ เป็นแฟนทีมไหน
อืม
อะไรยังไงกันหน่อย
ค่ะ ก็เป็นแฟนบอล บี จี ค่ะ บีจีปทุมค่ะ
อืม อ่า
ครับเห็นได้ข่าวว่าเป็นเป็นนักกีฬาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลด้วยค่ะ
อ๋อโอ้โห
เอาวันนี้ไม่แบบซีเนาะซีแนะเห็นปกติชอบแบบแย่แขกรับเชิญ
โอ้ไม่เอาหรอกเขาตบหน้าแหกกันดิ
ตบหน้าเน็ต
ดูตัวเขาดูมือเขาสิ
เออ
หัวผมหลุดได้เลยนะผมพูดเลยโอ้แล้วกล้องแล้วกล้องก็ขยันจับผมคู่กันอ่ะ
ขอลองได้ไหมอยากรู้
ก็บอกตรงผมเหมือนสัตว์เลี้ยง
เออ
เออ
นี่มีภาพประกอบด้วยเพราะว่าปัจจุบันนี่อ๋อมเป็นเขาเรียกว่านักวอลเลย์บอล
เอ้ย อุ๊ย
ตอนนี้เล่นอยู่ทีมอะไรครับ
<laughs> อยู่อยู่ขอนแก่นค่ะ
อ๋อ ที่มีประเด็นเบรกที่แล้วนะฮะ
เออถึงว่าเมื่อกี้นั่งกำหมัดเชียว <laughs> ตูเต้เนี่ยตัวดีเลยตูเต้เนี่ยตัวดีเลย
ลองเอาผู้ ลองเอาผู้ตัดสินคนนั้นไปเป่าดู
เออ
เอ่อ เอาเล่าเล่าเล่าความเป็นมาหน่อยว่า เอ่อ ปัจจุบันเนี่ยเล่นกับขอนแก่นเป็นยังไงบ้างครับ นานแค่ไหนละ
เล่นเข้าปีที่สองค่ะ ปีนี้เข้าปีที่สองแล้วค่ะ
อืม อื
อ่าแล้วเป็นไงมาไงถึงมาเชียร์
ม
บี จี ได้ล่ะฮะ
คือปกติก็มีเพื่อนๆพี่ๆเป็นนักบอลอยู่แล้วค่ะ ก็เหมือนพอ บี จี ทำทีมวอลเลย์ค่ะ ก็ได้มาอยู่ทีม บี จี ค่ะ ก็ได้แบบได้แบบอยู่ใกล้แบบว่าได้เชียร์ คือก็เหมือนเป็นครอบครัวค่ะ ทีมวอลเลย์กับทีมฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่
อืม
ก็จะมีกิจกรรมแบบไปเชียร์บอลฟุตบอลมาดูวอลเลย์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
า อืมอืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เพราะว่าช่วงหนึ่ง บี จี เองก็มีทีมวอลเลย์บอลนะ
ครับ
นะครับ แล้วก็อ๋อมันก็อยู่ทีมนู้น ทีนี้ถามถึงเขาเรียกว่าเนี่ยปักปักณณเวลานี้ทำไมถึงถึงชอบยังคงชอบใน บี จี ปทุมอยู่อะครับ
ก็ยังเหมือนแบบมีความผูกพันนะคะ เหมือนเป็นครอบครัวค่ะ ที่ได้แบบใช้ชีวิตซ้อมกินอยู่ที่สโมสรได้แบบเหมือนเป็นครอบครัว ก็รู้จักสนิทกับแบบพี่ๆใน บี จีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ทีมืงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มอืม อืม อืม สนิทกับใครเป็นพิเศษไหมนักเตะคนไหนที่
ก็ไม่ไม่ค่อยสนิทกับเท่าไหร่ค่ะ
อืม
ก็ก็
แล้วแล้วพวกนักเตะที่ชื่นชอบล่ะที่แบบว่าเป็น เอฟ ซี คนนี้เป็นพิเศษอะไรเงี้ยมีไหม
อืม <laughs> ก็ชอบต่างชาติค่ะ ก็ชอบตูเนสค่ะ
อ่า
อืม เนสตูนเยส
ค่ะ
อ่า นะครับผม นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาจริงๆว่าในฐานะของนักกีฬาที่ลงเล่นเหมือนกันเนี่ย เขาเรียกว่าได้มี เขาเรียกว่าโมเมนต์ประทับใจไหมกับการที่ไปดู บี จี ที่สนามอะไรเงี้ยครับ
อืม ก็ก็มีค่ะที่ได้ ที่ได้ขึ้นชั้นมาเล่นไทยลีกอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ๋อช่วงเวลานั้นพอดีเออเออเออนะครับ
ค่ะ
เออแล้วแล้วแล้วช่วงที่อ่ะร่วงลงไปหล่นลงไปความรู้สึกเราตอนนั้นเป็นเป็นยังไงบ้างก็นอยไปกับทีมด้วยไหม
อืม โอ้โฮค่ะก็ก็แบบเหมือนนักกีฬาแบบด้วยกันน่ะค่ะแบบเหมือนอยู่จุดที่แบบสูงค่ะแล้วพอแบบลงมาก็แต่ก็เชื่อมั่นค่ะว่าแบบเฮ้ยเขาก็คงแบบกลับขึ้นมาในจุดเดิมได้แน่นอนค่ะ
จะเข้าใจความรู้สึกใช่ไหม อ่าแล้วมีได้ให้กำลังใจบรรดาเพื่อนๆนักกีฬาด้วยกันไหมฮะ
อื ม
ค่ะก็กีฬาประเภททีมอะค่ะก็คือมันเล่นคนเดียวมันไม่ได้ค่ะมันต้องแบบช่วยกันแล้วก็ต้องมีสมาธิมีสติมากๆค่ะไม่แบบเหมือนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอะค่ะ
อืม ครับ
อืมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูเรื่องของความเป็นแฟนพันธุ์แท้หน่อย
เอ้ยเอาเลยเหรอ
ช่วง ช่วงอ่าแน่นอน
เข้าเกมเลยใช่ไหม
เข้าเกมเลย
อ่าได้ทีได้ที
เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเขาเป็นนักกีฬาเหมือนกันเอาจริงๆวอลเลย์บอลก็ในเกมนี้ก็มีความคล้ายนะ
ครับ อ่า
เรื่องบงเรื่องเบอร์กับนักเตะ
เออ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 
นะครับเพราะฉะนั้นนี่มาดูเกมวันนี้หน่อยว่าอ๋อมเองจะจำเบอร์ปริศนาเหล่านี้กับนักเตะได้มากน้อยแค่ไหนเอาแล้วอ่ะมาดูเกมกัน
ครับ
จริงเหรอ
หน่อยครับเรามีนักเตะหกคน
ฮะ
กับเบอร์เสื้อหกเบอร์ดูซิว่าจะจับคู่และจำได้ไหมว่าเบอร์นี้เป็นของนักเตะคนไหนอืมอ่ะภาพมาโอ้
อ๋อ
อืม
โหอ่ะไล่เรียงนักเตะกันนะนักเตะมีธีรศิลป์แดงดา
อันนี้เบอร์อะไร
อ๋อ ไม่ค่อยได้ดูบอลด้วยค่ะช่วงนี้
พี่แจ็คเบอร์อะไร
อะไรนะฮะ
เบอร์อะไรพี่แจ็ค
ใครคะ
<laughs>
ไม่เอาเลยเหรอ
ไม่เอาไม่เอาอะไร
ไปไปกลัวซะแล้ว
อันนี้
ชาววัดวีรชาติสารัตอยู่เย็นดิโก้หลุยซานโตอิกซานฟานดี้แล้ว
อ่า อาทีละคนก่อนธีรศิลป์ก่อนเบอร์อะไร
เบอร์สิบ
ธีรศิลป์เบอร์สิบอ่าโอเค
อ่าธีรศิลป์เบอร์สิบอ่ะ
เดี๋ยวมาเฉลยทีเดียวนะ
ชาววัด เดี๋ยวเอาคนที่ชัวร์ก่อนก็ได้นะฉัตรชัยไหมฉัตรชัยน่าจะชัวร์ไหม
ที่ที่บอน่าจะเบอร์หนึ่งค่ะ
อ่ะฉัตรชัยเบอร์หนึ่งธีรศิลป์เบอร์สิบ
อ่า
สารัตเบอร์หกค่ะ
สารัตเบอร์หกอ่ะ
อ่า
ฟันดี้เบอร์เก้าเก้าค่ะ
ฟานดี้เก้าเก้าเอาแล้วตอนนี้เหลือเจ็ดกับสี่เหลือชาววัดกับดิโอโก้
ชาววัดเบอร์สี่ค่ะ
ชาววัดเบอร์สี่นะ
ค่ะ
อืม
และดิโอโก้หรือซานโตจะเป็นเบอร์เจ็ด
ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นดูเฉลยครับ
<chuckles>
อ่าดูไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม
เป็นยังไงฮะ ซี จี เราสุดยอดไหมฮะสุดยอดสุดยอดนะฮะนี่คือซีจีเรานะฮะ
<laughs> ตอนแรกตอนแรกตอนแรกเราจะคิดว่าอุ๊ยว่าจะขยับมาฟึบอะ
เอาเรื่องมันขยับนะ
คนดูต้องดูเอง
ใช้ ไม่มีใช้โยงเอา
อ่ะพี่แจ็คลองสรุปว่าใครเบอร์ไหนเนี่ย
ใช้โยงเอา อ่ะธีรศิลป์เบอร์สิบถูกต้อง
อ่าครับ
นะฮะชาววัดเบอร์สี่นะครับถูกต้องนะฮะสารัชอยู่เย็นเบอร์หก
อืม อืม
ดิโอโก้เบอร์เจ็ดนะครับ
อืม
อิกซานฟันดี้เก้าสิบเก้าแล้วก็ฉัตรชัยบุตรพรหมหมายเลขหนึ่งถูกต้อง
อ่าถามน้องอ๋อมน้องอ๋อมมีเบอร์ที่เป็นเบอร์ประจำของตัวเองไหม
เบอร์ที่ใส่แข่งเหรอ
ใช่
อ่า
คะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
อ๋อ
มีไหม
ก็ใส่เบอร์ยี่สิบสองค่ะแล้วแต่ทีมค่ะถ้า ว่าถ้าเราไปอยู่ทีมนั้นเราเป็นน้องเราก็
เลือกไม่ได้
ต้องให้พี่เลือกก่อนอะไรอย่างเงี้
อ่
อ๋
ยค่ะเหมือน
า
อ
เราก็จะมีเบอร์ที่เหลืออะไรที่ชอบแบบ
และอันนี้ได้เลือกไหมฮะยี่สิบสอง
อ๋อเลือกค่ะก็ที่ปกติจะใส่เบอร์สิบสองค่ะแต่มีพี่เขาใส่ก็เลยเอ้ยงั้นมาใส่เลขสองดีกว่า
อ๋อ
เลขมงคลก็ดู
อ่า
มงคลนิดนึง
อ๋อปกติพี่แจ็คได้เลือกไหมฮะหรือว่า
อ่า ก็ก็ก็เลือกบ้างแต่ว่าช่วงหลังก็ไม่ไม่ได้ได้เลือกจากเบอร์
เลือกเบอร์ตอง
นะฮะก็จะเลือกจากตัวอักษรอุ้ย
อย่าไปรู้รู้เยอะซะแล้ว
ทำไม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 หักหน้าพี่อย่างนั้นนะลูกหึทำไมหักหน้าพี่อย่างนั้นนะลูกเห็นพี่เป็นคนยังไง
แต่ไม่ใช่เรื่องจริง
ข้ามไปข้ามไปคิดถึงเหลือเกินติดสนิทเชียวช่วงนี้
<laughs> เอาเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนดูมาถึงตรงนี้นี่แฟนๆ บี จี หรือแฟนๆบอลทีมอื่นอยากจะไปติดตาม
เออ
อ๋อมเองสามารถติดตามได้ทางไหนผลงานยังไงบ้างครับ
ก็ช่องทาง
อ๋อเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ให้ถอดถอดแมสหน่อยโอเค
อ่าถอดแมสถอดแมสโชว์ใบหน้าอันสละสลวยในเฮ
อืมเอ่ อ
ก็ช่องทาง ไอ จี ค่ะสิบสอง
ครับ
underscore อนงพรค่ะภาษาอังกฤษนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็
อืม
Facebook อนงพรพรหมรัตน์ค่ะภาษาอังกฤษค่ะ
อ่า
อื มนี่นะครับก็มีทุกลุคนะ
เอ้ยสวยนะออกแบบออกแบบนางแบบนางงามนะตัวเธอสูงสูงหน่อย
นักกีฬา เออนะครับ ส่วนผลงานในการเผื่อใครจะติดตามเชียร์วอลเลย์บอลหน่อย
ค่ะก็เชียร์ที่ช่องทางนี่ค่ะถ่ายทอดที่ AIS PLAY ค่ะ
อ่าสุดยอดเยี่ยมเลย
อุ๊ยดีจังเลย ได้หมดเลยทุก
จังหวะกลืนน้ำลายพี่ใจหายวาบเลยนะฮะบอกตรงใจคอไม่ดีเลยเมื่อกี้เอออ่ะใส่แมสได้แล้ว
<laughs> เออนะฮะ เอาก็ไปติดตามกันได้ทางช่องทางส่วนตัวนะ
ครับ
แล้วก็ไปติดตามผลงานในฐานะนักกีฬาด้วยนะ
อืม
นะครับผม